เจ๊ดาวันนี้เอามากี่โลกี่หัวคะเนี่ย
วันนี้เหรอ วันนี้
ค่ะ
ยี่สิบหัวห้าสิบลิ้น
โอ้โหยี่สิบหัวห้าสิบลิ้น อันนี้สองร้อยสิบบาทเหรอคะเจ๊โอ้โหท่านผู้ชมเต็มเขียงเลยค่ะ
ค่ะ
แซ่บๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนหูแล้วก็เป็น
อันนี้เก้าสิบบาทได้ไหมคะ
อืมเต็มปากเต็มคำอร่อยมากท่านผู้ชม
ห้าโลเลยร้อยเดียว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เรามาพบกับตั๊กอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหัวหมูพะโล้นะคะของเจดานะคะ เราเคยถ่ายไปแล้วเนาะครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้
ครับไม่ได้
ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะขายดีมากนะคะ เจดานะคะ ไปเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า นี่ค่ะ ร้านเจดานะนี่ค่ะเป็นหัวหมูพะโล้นะท่านผู้ชมก็จะมีเป็นหัวหมูลิ้นนะคะ แล้วก็หูนะ
อันนี้โลสามสามสิบบาทพอ เรียกได้เลยจ้ะ
เจดาขายถูกนะท่านผู้ชม
ไปยี่ห้าล่วงไปข้างโน้น
หมูแพงก็ยังขายถูกอยู่นะ
อ่าหมูแพงก็ยังขายถูกอยู่นะคะสวัสดีเจดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะจ้า
อร่อยไหมคะลูกค้า
ไปหน้าไปปากช่องจ้ะแม่เลือกได้ดูก่อนได้จ้าผลไม้มากันใหม่ๆเลยจ้า
นี่ค่ะ <laughs> ข้างหลังเป็นผลไม้กันท่านผู้ชม
จ้า
<laughs>
ผลไม้สวยมากันใหม่ๆจ้า
อันนี้ก็เป็นแบบหน้ากากนะท่านผู้ชมมีหน้ากากมีลิ้นแล้วก็มีเป็นหูเป็นหัวนะ
ช่วยซื้อไปคนละห้าโลจะได้หมดเร็วๆจ้า
ทอนสามร้อยค่ะ
เจ๊ดาเปิดร้านบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงประมาณสองทุ่มอืมจ้ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบบาทค่ะ
สวยมากเลยจ้า
ลิ้นอย่างใหญ่แล้วค่ะ
จ้ะลิ้นเท่าไหร่นะเจ๊ดา
ร้อยสี่
ขีดละขีดละ
ขีดละสามห้าค่ะ
ขีดละสามสิบห้ายังขายราคาเดิมนะคะอืม
ค่ะ
มากันใหม่ๆเลือกได้จ้า
ลิ้นนุ่มๆนะคะ ค่ะ
ห้าโลร้อยกันเลย
อันนี้สี่ขีด
สี่ขีดนะคะ
ร้อยสี่สิบบาท เลือกได้เลยนะคะ
สดใหม่กันเลยจ้ะห้าโลร้อยแม่จ๋าเลือกได้ตั้งหาก
เลือกได้
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
เลือกได้ตั้งหากนะจ๊ะห้าโลร้อย
เลือกเลยค่ะ
เอาถุงเลือกมาหน่อย แม่จ๋าห้าโลร้อยลุยเลยจ้ะสวยเลยนี่
อันนี้ อันนี้ครึ่งโลร้อยเจ็ดห้าค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะเจ๊ดา
ครึ่งโลร้อยเจ็ดสิบห้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยขีดละ
อ๋อขีดละยี่สิบห้าค่ะ
อืมตัวนี้ยี่สิบห้าค่ะท่านผู้ชมนี่
ค่ะ
ตัวนี้ขีดยี่สิบห้าค่ะแล้วก็ส่วนพวกนู้นจะสามสิบห้านะคะ เลือกได้เลยนะคะ
หยิบได้เลยนะไหนนิ่มหยิบไปทานวันนี้ครับอันไหนแข็งๆตัดก็พรุ่งนี้ครับ
น่าจะประมาณสามเดือนแล้วเนาะที่หนูไม่ได้มา ประมาณสามสามเดือนแล้วค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ชมซะหน่อยนะท่านผู้ชม
ต้องต้องมาถ่ายทำลูกค้าเยอะขึ้น
ค่ะเดี๋ยวก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะได้มีคนรู้จักเจดาเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
ก็จะได้มาอุดหนุนกันนะคะ
อันนี้ครึ่งโลร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบห้าถุงเบลเลอร์เลยค่ะ
เลือกได้นะครับไม่น่าไม่ปักช่องจ้ะอร่อยนะสั่งทานได้เลยเสียเงินแล้วไม่ต้องรอจ้ะ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เสียเงินแล้วทานได้เลยจ้ะ
เลือกเลยค่ะเลือกได้เลยนะคะอันนี้แปดสิบแปดบาทจ้าสองขีดครึ่ง
ค่ะแปดสิบแปดบาท เจดาวันนี้เอามากี่โลกี่หัวคะเนี่ย
วันนี้เหรอวันนี้
ค่ะ
ยี่สิบหัวห้าสิบลิตร
โอ้โหยี่สิบหัวห้าสิบลิ้นนะคะ
เลือกได้จ้า
ตลาดที่นี่มีทุกวันพฤหัสนะท่านผู้ชมมีวันเดียวนะจ๊ะ ส่วนซอยเจดาก็จะอยู่แบบซอยหันหลังให้เสื้อผ้านะคะเป็นโซนแรกๆนะ
อันนี้ร้อย ร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
ร้อยหกสิบห้าบาท
หมด
เลือกได้นะจ๊ะ
ฝรั่งยี่ห้าจ้ะ ได้เลยครับฝรั่งโลจ้ะ สดใหม่ยี่สิบบาทจ้ะ สามสิบไม่ขายจะขายยี่สิบห้าบาทเลยจ้ะ สดนะนี่เบอร์สวยนะ เบอร์ยอดเบอร์สวยจ้ะ
หน้ากากนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะท่านผู้ชมขีดละนะคะ แล้วก็ส่วนลิ้นนะจ๊ะเป็นสามสิบห้าบาทนะคะราคา เนี่ย
ให้เสร็จมาแล้วนะคะ ค่ะ
น่าทานมากค่ะ อันนี้เป็นส่วนหูแล้วก็เป็นเป็นหน้ากากนะท่านผู้ชม เจดานะอันนี้เจดาขายไง
อ๋อโลสองร้อยห้าสิบค่ะยกหัว
อ๋อยกหัวก็มีนะท่านผู้ชม
อ๋อสำหรับไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำจิ้มเจ๊ เจดาเรามีอีกที่หนึ่งเจดาขายที่ไหนนะคะ
เออ ที่ขายแถวปทุมหมดเลยค่ะ
เป็นตลาดอะไรมากคะ
ตลาด
ปทุม
สองวันแล้วก็เมืองประชาสองวัน
อ๋อคุณทรัพย์ อืม เอฟ ซี ที่อยู่ปทุมก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
พูนทรัพย์สองวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
นี่ยี่สิบบาทเลือกเอาเลยจ้ะยี่สิบบาทเลือกเอาเลย
อันนี้ครึ่งโลจะครึ่งโลค่ะร้อย
หวานนะ
ร้อยยี่สิบบาท
มาดูก่อนได้จ้ะให้เลือกจ้ะยี่สิบบาทเลยจ้า
ค่ะเลยนะคะ นี่ เอ้ย อะไรอ่ะ
ชิ้นนี้เท่าไหร่นะคะเจ๊ชิ้นนี้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมร้อยยี่สิบบาทนะคะโคตรเยอะเลยค่ะ
ค่ะนี้เดียวครึ่งโล
เลือกได้เลยนะครับพี่
ของอะไรอ่ะ
YouTube ครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ Suthisa Channel ค่ะ
เข้าไปดูได้นะคะ ร้านนี้อร่อยจริง
เออร้านนี้อร่อยจริงนะคะ
<laughs> ขายมากี่ปีแล้วนะ
ลูกค้าประจำเพียบค่ะท่านผู้ชม
ร้านนี้อร่อยจริง ยี่สิบปีเนาะเนี่ย หั่นบางหน่อยนะคะ
ยี่สิบบาทจ้า
ยังไม่ได้ชั่ง
วันนี้คนเยอะจัง
อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
โลครึ่ง โลเลยนะ
เลือกได้นะจ๊ะเลือกได้จ้า
หั่นเลยนะคะ เลือกได้นะคะ ใส่รวมหรือแยกคะ
อันนี้สองร้อยสิบบาทเหรอคะเจ๊โอ้โหท่านผู้ชมเต็มเขียงเลยค่ะ
ใช่
แซ่บๆนะคะ
ห้าโลร้อยเลยจ้ะห้าโลร้อยจ้า
มาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราถามเจดาก่อนว่าอันนี้มันเท่าไหร่
ถุงได้เลยครับ
ประมาณ อันนี้ประมาณร้อยสี่สิบนะคะ ใช่ไหมคะเจดา แต่เราไม่รู้ว่ากี่ขีดเนาะ อันนี้ก็จะสี่ขีด ราคาขีดละสามสิบห้าบาท นี่นะคะ โคตรเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม อย่านะ กับกงกับแกล้มนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าแอดทำไมแอดหาแต่ร้านกับกงกับแกล้ม ก็ทานกับข้าวได้นะเนี่ย
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทกันเลยจ้า
คือชิ้น ชิ้นใหญ่มากจ้ะแม่ อันนี้เป็นส่วนลิ้นนะจ๊ะ
มากครับ แม่
นี่ดูชิ้นโตๆ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ ของเจ๊นะคะ นี่จ้ะ
ปลูกปลูกจ้ะปลูกเองจ้ะ
เต็มปากเต็มคำ อร่อยมากท่านผู้ชม หมูนุ่มนะจ๊ะ น้ำจิ้มก็เด็ดนะคะ
สามสิบครับ สองโลไปห้าสิบบาทพอแม่จ๋า
คุ้มมากเลยค่ะ ร้อยสี่สิบ ทุกวันพฤหัสนะคะ
ร้อยยี่สิบจ้า
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เธอเข้ามาทอนตังค์หน่อย
สาวก สาวกหัวหมูนะ
สองโล
ไม่พลาดนะคะท่านผู้ชม
อร่อยไหมเขาบอกเขาบอกอร่อยอยู่แล้ว
นุ่มมาก <laughs> ลูกค้าบอกอร่อยแล้ว ลูกค้าเยอะด้วยนะท่านผู้ชม ลูกค้า
ยี่สิบบาทเลือกได้จ้ะ
เจ๊ดานะ
เลือกได้เลยจ้าเธอเอาถุงได้จ้า
เลือกเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนเจดาเนาะเจดาก็จะอยู่ซอยซอยอ่ะเจดาเขาเรียกว่าซอยอะไรอะคะ
สองโลห้าสิบ
<laughs>
เออ สองโลห้าสิบบาท
ซอยสามเหรอ ซอยหนึ่งหรือซอยสามก็ได้
ก่อนได้จ้ามากันใหม่ๆผลไม้หวานๆกันเลย
จะจะอยู่แบบหันหลังใส่เสื้อผ้าค่ะท่านผู้ชม ประมาณน่าจะซอยหนึ่งเนาะ มีร้านเดียวนะคะมาได้เลยนะคะเจ๊เปิดร้านบ่ายสามโมงนะคะถึงประมาณไม่เกินสองทุ่มนะคะที่นี่นะคะ ก็ สำหรับใครที่ อยากไปอุดหนุนอีกที่หนึ่งนี่ที่ไหนนะเจ๊ดา
ตลาดคุ้มทรัพย์ค่ะ
ตลาดพูนซับทุกวันอะไรนะคะเจ๊
ทุกวันเสาร์กับอาทิตย์
อืมวันเสาร์กับวันเสาร์กับวันอาทิตย์
ค่ะ แล้วก็หมู่บ้านเมืองประชาวันอังคารกับศุกร์
อืมนี่ค่ะ อืมอร่อยมาก
สุกนะเนี่ย ทานได้เลย สามโลร้อยไปเลยจ้ะนี่
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ทานได้เลย
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีค่ะ